สาม
คุณหมอจะแก้ไขงาน ซิลิโคนนะครับให้เป็นกระดูกนะครับก็คือว่าน้องเขาเพราะว่าปลายจมูกเขาออกจากดูสั้นนิดนึงนะครับนะเพราะว่า ซิลิโคนมันดันไม่มานะครับแล้วผิวเริ่มจะบางๆนะครับนะอันนี้จะถามคนไข้ก่อนอันนี้เหตุผลที่แก้เพราะอะไรนะครับ
ก็กลัวทะลุค่ะ
กลัวทะลุอะซิลิโคนเดิมเพราะว่าจมูกคนไข้เขาก็จะออกแล้วก็ตึงๆอยู่แล้วนะครับนะพอซิลิโคนมันเริ่มบางนะครับนะอ่าน้องพัดก็เข้าไปดูใกล้ๆนะอ่าดูโฟกัสให้ดูองศาจมูกครับทีนี้ก็ข้างบนนี้ก็ยังเป็นตัววัสดุกอเทคนะครับนะถ้าใครที่บอกว่าอยากอยากได้ซี่โครงเนี่ยมันหาซี่โครงยาวๆแบบนี้ไม่เจอ
ใช่
ยาวและตรงจะไม่ค่อยมีนะครับนะจำเป็นยังต้องใช้ร่วมกับกอเทคแต่กอเทคบางคนก็กลัวว่าเอ๊ะนานๆจะเป็นไหมแต่ที่นี่คุณหมอก็ดูแลให้ตลอดนะครับถ้ากอเทคมันแห้งหรือว่ามันเอ่อเป็นคลื่นอะไรเราก็จะแก้แต่ที่สำคัญคือตรงปลายจมูกอันนี้เลยนะครับนะสวยสวยแล้วก็ไม่ทรุดด้วยนะครับที่คุณหมอพยายามพัฒนาเทคนิคก็คือว่ามันไม่ทรุดนะครับบางที่ทำแล้วมันจะทรุดมันจะเอ่อมันจะตกแต่นี่ หลังๆไม่ตกแล้วนะครับลองกดดูนี่แข็งแรงเลยนะครับนะแต่ดูเงยหน้าดูนิดนึงนะครับนะอ่าดูรูจมูกนะครับนะน้องพัดให้ดูว่าอ่ะรูจมูกก็องศาอันนี้เท่ากันสองฝั่งเป๊ะเลยนะครับนะพอดีเนื้อ ของแค่โครงเขายาวอยู่ใหญ่อยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปตัดปีกจมูกนะครับเพราะคือสำคัญอย่าไปตัดปีกจมูกนะครับถ้าจะมายืดจมูกทรงแบบนี้นะครับนะอ่ะดูอีกข้างนึงนะครับอ่านหน้าปกตินะครับเนาะ อ่ะเอาสวยๆนะครับนะอันนี้ก็เป็น ดารา อ่า
ทรงอะไรนะคะแปลว่าอะไรนะ
อ่ะ
เรียกว่าอเล็กซานเดรีย
อเล็กซานเดรีย
อ่าแล้วเป็นดาราหนังอะไรนะหนังการ์ตูนหรือว่าหนังอะไรนะครับไปดูมานะคล้ายๆกันนะครับนะอ่านะครับเนาะเพราะเอ่อ โครงหน้าทรงหน้าแล้วก็จมูกรับกันพอดีเลยนะครับนะหน้าผากจมูกและคางนะครับพอดีกันนะครับนะบางถ้าใครหน้าผากอ่าสั้นหรือคางสั้นก็ต้องมาเติมแก้ไขส่วนอื่นไปด้วยนะครับนะอันนี้ถ้าใครอยากได้ทรงแบบนี้ก็แนะนำมาที่พฤกษาแกรนด์นะครับเจ็บไหมถามแค่เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บนะครับเนาะก็วันนี้ทำทำกี่ขั้นตอนนะ เอาขั้นตอนเดียวนะครับผมว่าแก้ในขั้นตอนเดียวจบเลยนะครับนะใช้เวลาทำพักห้าชั่วโมงนะครับน้องเขาก็กลับไปก็จะ เจ็บตรงไหนตรงนั้นจะซี่โครงนิดหน่อย
จริงๆซี่โครงก็แค่ตอนที่เราขยับตัวเวลาเรางอ
สัก ขยับตัว อ่านะครับนะ
งออะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่จะเจ็บแผลนิดหน่อยแต่ถ้าอยู่เฉยๆก็คือไม่เจ็บเลย
อ่ะแผลอยู่ใต้ราวนม ไม่เจ็บนะครับนะอันนี้ผ่านมาได้ครบ
สองเดือน
สองเดือนแล้วนะครับนะที่ทำงานกับเพื่อนเป็นไง
ก็โอเคค่ะ
โอเคเลยสวยเลยนะครับนะตอนนี้ก็เอ๊ะเหมือนคนใหม่อีกเลยนะครับเพราะว่าเป็นงานแก้ไขโครงสร้างนะครับแต่ถ้าเอาแค่เสริมเราใช้ซิลิโคนแต่ถ้าแก้ไขโครงสร้างต้องใช้กระดูกแก้ไขโครงสร้างแล้วมันจะแน่นถาวรแล้วก็จะอยู่ไปยาวๆนะครับนะนี่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของร้านพฤกษาแกรนด์นะครับนะ